สวัสดีค่ะ สาลี่ ที พี เอ็ม ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่โชว์รูมค่ะ รถมาลงใหม่นะคะสำหรับใครที่เป็นสายมินิ เอ็ม พี วี นี่เลยค่ะ เรามีตัวใหม่มาแล้วนะคะ Honda stepwagon Spada Premium Line รุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ Black Edition ทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ นั่นเป็นโทนสีเทาเข้มนั่นเองค่ะ สีนี้จะไม่ค่อยเห็นในท้องถนนกันเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นสีขาวสีดำนะคะ ใครที่ชอบความ limited บอกเลยว่านี่แหละสีนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ไฮบริดนะคะ เจ็ดที่นั่งค่ะ ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเขียนว่า อี เอช อี วี แล้วก็ Black Edition โลโก้ด้านหลังตรงนี้นะคะ ขนาดล้อจะเป็นล้อขนาดเท่าตัว Premium Line รุ่นปกตินั่นคือตัวขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ไฟ แอล อี ดี ทั้งคันค่ะ body ของตัวรถยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีการตกแต่งดีไซน์พิเศษเพิ่มขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยจะเจอในเมืองไทยนะคะ ใครที่ชอบอะไรที่ใหม่ๆก็นี่เลยคันนี้นะคะ ยังว่างพร้อมรับอยู่เรานำเข้ามาหลายคันเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นยอดนิยมนั่นคือตัวนี้รุ่น Voxy นั่นเอง Mini เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะ อันนี้จากค่าย Toyota นั่นเอง ซึ่งสีขาวนะคะ สีนี้หายากที่สุดนะคะ ก็ไฟ Full แอล อี ดี รอบคันนะคะ มาพร้อมกับด้านหน้าที่เป็นตัวชุดแต่งโครเมียมแบบนี้นะคะ อันนี้สวยได้โดยที่ไม่ต้องมีชุดแต่งใครที่ชอบ รถขนาด เขาเรียกว่าเป็นเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวรถตู้ใช้งานได้ทั้งเด็กๆเล็กๆนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่ก้าวขึ้นรถ พี พี วี เอส ยู วี ไม่ไหวแล้วนี่เลยค่ะ รถตู้เลย ตอบสนองการใช้งานแน่นอนเพราะว่าราคานะคะ ตอนนี้อยู่เพียงสองล้านต้นๆทั้งสองคันเลย อันนี้คือรุ่นท็อปสุดแล้วนะคะ ของตัวรถตู้ ที่เป็นไซส์มินิ เอ็ม พี วี นะคะ ของตัว Voxy นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้า ฮอนด้าที่เป็น Step Wagon ก็ฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ดีไซน์ข้างนอกนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ส่วนภายในตำแหน่งการที่นั่งเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Toyota Voxy นะคะ เบาะของเขาเวลาพับที่ด้านท้ายนะจะพับขึ้น จากทางด้านข้างนะคะ ถ้าเป็น Honda Spada นั้นจะพับเก็บจากที่พื้นเลย ส่วนขนาดล้อนะคะ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พอดีไม่ได้หยิบกุญแจมานะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนนะคะ มาดูดีเทลให้อีกทีหนึ่ง วันนี้สาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ